สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News นะคะ วันนี้วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ค่ะ แล้วก็มีประเด็นร้อนที่ต้องหยิบมาคุยกันด่วนๆเลย เป็นเรื่องของกองทุน Bitcoin Spot อี ที เอฟ ของ BlackRock ค่ะ ตัว IBIT
ครับผม
คือมีเงินไหลออกตลอดเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาสูงถึง สองจุดสามสี่ พันล้านดอลลาร์ คือมองเผินๆเนี่ยมันเหมือนสัญญาณอันตรายเลยนะคะ เหมือนนักลงทุนกำลังเทขายทิ้ง
ใช่ครับ ตัวเลขขนาดนี้ถ้าเป็นกองทุนอื่นนี่เอ่อผู้จัดการกองทุนคงกุมขมับไปแล้ว แต่จุดที่น่าสนใจที่สุดก็คือท่าทีของ BlackRock นี่แหละครับ ที่นิ่งมาก คือแทบจะบอกว่าไม่สะทกสะท้านเลยด้วยซ้ำซึ่งนี่แหละครับ คือประเด็นที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ ว่าเขามองเห็นอะไรที่คนอื่นอาจจะมองข้ามไป
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวเลขที่น่าตกใจก่อนเลย ตลอดเดือนพฤศจิกายน มีเงินไหลออก สองจุดสามสี่ พันล้านดอลลาร์ แล้วยังทำลายสถิติไหลออกรายวันไป สอง ครั้งด้วย คือเข้าใจเรื่องการขายทำกำไรนะคะ แต่นี่มันไม่ใช่ตัวเลขน้อยๆเลย มันน่าจะสร้างแรงกดดันมหาศาลเลยหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะมันชี้ให้เห็นความแตกต่างระหว่างมุมมองของรายย่อยกับสถาบันเลย ทางผู้อำนวยการของ IBIT คุณคริสเตียโน แคสโตรเนี่ย เขาบอกว่านี่คือพฤติกรรมปกติ
ปกติเหรอคะ
ครับ เป็นพฤติกรรมปกติของสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องสูง แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าตัวเลขเงินไหลออก คือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นครับ พอราคาบิตคอยน์ฟื้นตัวกลับไปยืนเหนือ เก้าหมื่น ดอลลาร์ได้ปุ๊บ กลายเป็นว่านักลงทุนใน IBIT กลับมีกำไรสะสมรวมกันถึง สามจุดสอง พันล้านดอลลาร์
โอ้โห
ครับ นี่คือข้อมูลที่บอกเราว่า ภาพรวมจริง ๆ มันยังแข็งแกร่งมาก
โอเค พอจะเห็นภาพแล้วค่ะ แต่ก็ยังสงสัยอยู่ดีว่าอะไรคือเบื้องหลังความมั่นใจขนาดนั้นของ BlackRock แค่บอกว่าเป็นเรื่องปกติ อาจจะฟังดูง่ายไปหน่อยสำหรับเงินหลายพันล้านดอลลาร์ที่หายไป
คือสิ่งที่ BlackRock เห็นเนี่ย มันเป็นภาพที่ใหญ่กว่าแค่แรงขายระยะสั้นครับ หนึ่งเลยคือกลไกของตัว อี ที เอฟ เอง
กลไกของมันเหรอคะ
ใช่ครับ ทุกครั้งที่มีการสร้างหน่วยลงทุน IBIT เพิ่ม BlackRock ถูกบังคับให้ต้องไปซื้อ Bitcoin จริง ๆ ในตลาดเพื่อมาค้ำประกัน
อ๋อ หมายถึงว่าต้องมีบิตคอยน์จริง ๆ มาถือสำรองไว้ตลอด
ถูกต้องเลยครับ นั่นแหละคือแรงซื้อถาวรที่คอยดูดซับแรงขายอยู่เบื้องหลังตลอดเวลา สอง คือสิ่งที่เรียกว่าการจัดพอร์ต หรือ Portfolio Rebalancing ของนักลงทุนสถาบันครับ เงินที่ไหลออกไปไม่ได้หมายความว่าพวกเขาสิ้นศรัทธาในบิตคอยน์แล้วหนีออกจากตลาดไปเลย
ขยายความเรื่องการจัดพอร์ตหน่อยได้ไหมคะ ว่ามันต่างจากการเทขายทิ้งเพราะความกลัวยังไง
ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ การเทขายทิ้งเพราะความกลัวคือการมองว่าสินทรัพย์นี้หมดอนาคตแล้ว แต่การจัดพอร์ตคือการบริหารความเสี่ยงอย่างเป็นระบบของมืออาชีพ เมื่อราคาบิตคอยน์มันพุ่งขึ้น สัดส่วนของมันในพอร์ตก็จะใหญ่เกินเป้าหมายที่วางไว้
อืม เข้าใจค่ะ
เขาก็ต้องขายส่วนที่เกินออกมาเพื่อทำกำไร แล้วก็ปรับสมดุลพอร์ต แต่เงินก้อนนั้นไม่ได้หายไปไหนนะครับ เขาก็แค่รอจังหวะที่เหมาะสมเพื่อจะกลับเข้ามาซื้อใหม่ ซึ่งอาจจะซื้อหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำ
เข้าใจแล้วค่ะ งั้นแปลว่าสิ่งที่เราเห็นแท้จริงแล้วไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอ แต่เป็นสัญญาณของตลาดที่กำลังเติบโต และมีผู้เล่นที่ซับซ้อนขึ้นอย่างนั้นสินะคะ
ถูกต้องเลยครับ
คือเสียงดัง ๆ ของแรงขายระยะสั้น อาจจะกำลังกลบสัญญาณที่แท้จริงของการเข้ามาของสถาบันในระยะยาว
ใช่เลยครับ มันคือการเปลี่ยนผ่านจากตลาดที่ขับเคลื่อนโดยรายย่อย มาสู่ตลาดที่มีผู้เล่นสถาบันเป็นกลไกสำคัญ และพวกเขามองเกมยาวกว่านั้นมาก เขามองไปที่แนวโน้มใหญ่ ๆ อย่างการที่เฟดอาจจะลดดอกเบี้ย ซึ่งมันดีต่อสินทรัพย์เสี่ยง แล้วก็แนวคิดที่ว่าบิตคอยน์คือทองคำดิจิทัล ที่นับวันยิ่งได้รับการยอมรับมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ดังนั้นความตื่นตระหนกที่เราเห็นในกลุ่มรายย่อย จึงลดลงอย่างชัดเจน เพราะมีแรงซื้อจากสถาบันคอยพยุงตลาดอยู่เสมอ
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าตลาดกำลังเรียนรู้ที่จะแยกเสียงรบกวนออกจากสัญญาณที่แท้จริง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยค่ะ และมันก็ทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะคะ
ครับผม
คือถ้าสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่เริ่มเข้ามาปฏิบัติต่อบิตคอยน์เหมือนสินทรัพย์ทั่วไปตัวหนึ่ง ที่ต้องมีการจัดพอร์ตทำกำไร บริหารความเสี่ยงเป็นปกติ มันจะถึงจุดที่บิตคอยน์สูญเสียความเป็นกบฏ ความเป็นอิสระจากระบบการเงินเดิมๆ แล้วกลายเป็นเพียงแค่ฟันเฟืองอีกตัวหนึ่งในเครื่องจักรของ Wall Street หรือเปล่า เป็นเรื่องที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน แล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับโลกคริปโต ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Crypto News ของเราด้วยนะคะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ